Two, one, two, come on, come on.
โอเคค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเหตุการณ์นะคะต่อจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนในเรื่องของการทดลองสุ่มกันมาแล้วนะคะอ่ะการทดลองสุ่มเนาะก็จะมีรูปแบบอยู่หลักๆคือสามรูปแบบด้วยกันมาสรุปกันก่อนนะคะรูปแบบแรกก็คือการหยิบทีละหลายๆชิ้นพร้อมๆกันนะคะแบบนี้เราจะไม่นับลำดับนะคะแบบที่สองก็จะเป็นการสุ่มแบบทีละชิ้นแบบใส่คืนนะคะแบบใส่คืนเข้าไปเนาะก็จะมีลำดับการหยิบขึ้นมานะคะและแบบที่สามก็คือการสุ่มทีละชิ้นแบบไม่ใส่คืนนะคะอันนี้ก็จะยึดลำดับเช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์ก็คือผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มนะคะที่เราสนใจโดยกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะพูดง่ายๆก็คือว่าสมมุติเราทดลองสุ่มหนึ่งครั้งอย่างเช่นการโยนเหรียญหนึ่งครั้งสองเหรียญแบบนี้นะคะผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยของการทดลองสุ่มเนี่ยก็จะมีหลากหลายกรณีเลยแต่ว่าเหตุการณ์ก็คือการที่เรากำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ศึกษาเฉพาะผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจเท่านั้นเองนะคะมาดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะจะได้ไม่งงอ่ะตัวอย่างแรกนะคะอย่างเช่นการที่เราทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะคะเราทราบแน่นอนอยู่แล้วว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือลูกเต๋าเนี่ยสามารถที่จะหงายแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะอันนี้คือผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะของการทดลองสุ่มแต่ว่าเหตุการณ์ก็คือการที่เรากำหนดเงื่อนไขขึ้นมาเพิ่มเติมนั่นเองนะคะอย่างเช่นเรากำหนดว่าลูกเต๋าหงายแต้มคู่นะคะแบบนี้ลูกเต๋าหงายแต้มคู่นั่นหมายความว่าจากเหตุการณ์นะคะลูกเต๋าหงายแต้มคู่ก็คือเราก็ไปพิจารณาที่ผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มนะคะว่ามีกรณีไหนบ้างที่มันเป็นลูกเต๋าหงายแต้มคู่ก็จะมีตั้งแต่สอง สี่ แล้วก็หกก็จะมีสามกรณีนี้นะคะที่เป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะหรือเหตุการณ์ที่สองนะคะเราอาจจะสนใจเฉพาะลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มที่มากกว่าหกแบบนี้มีไหมคะไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าลูกเต๋าหงายแต้มขึ้นที่มากกว่าห้าแบบนี้เราก็ไปพิจารณาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มของเรานะคะว่ามีกรณีไหนบ้างที่ลูกเต๋าหงายแต้มที่มากกว่าห้านั่นก็มีแค่กรณีเดียวก็คือหกแบบนี้เราจะเรียกหกว่าเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจ ตัวอย่างที่สามนะคะ ก็อาจจะเป็นลูกเต๋า หงาย แต้มขึ้น น้อยกว่า สี่ อ่ะ หงายแต้มขึ้นน้อยกว่า สี่ แบบนี้นะคะ เราก็ไปพิจารณาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ แล้วดูซิว่ามีกรณีไหนบ้างที่ลูกเต๋าหงายแต้มขึ้นที่น้อยกว่า สี่ นะคะ ซึ่งเราก็จะตอบได้เลยว่ามันก็จะมี หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ อ่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ผลลัพธ์ด้วยกันที่เป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือสรุปก็คือสรุปง่ายๆนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มทั้งหมดก่อน แล้วดูซิว่าผลลัพธ์อันไหนเนี่ยที่มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เราสนใจ เราก็จะเรียกผลลัพธ์อันนั้นว่าเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อกันเลยนะคะ อ่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้งนะคะ จงหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ต่อไปนี้ ก็จะมีอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกัน นั่นก็คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหรียญออกหัวสองครั้ง และเหตุการณ์ที่สอง เหรียญออกก้อยอย่างน้อยสองครั้ง ขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะต้องทำเลยก็คือการหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มก่อน ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะเป็นไปได้นะคะอ่ะแน่นอนว่าเราเรียนกันมาแล้วเนาะในเรื่องของการโยนเหรียญ ในครั้งนี้นะคะ ครูจะขออนุญาตใช้เป็นแผนภาพต้นไม้ในการนำเสนอนะคะ เราก็จะเขียนว่าโยนเหรียญสามครั้งใช่ไหมก็จะมีครั้งที่หนึ่ง อ่ะมีครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สาม และสุดท้ายก็จะเป็นผลลัพธ์นะคะอ่ะผลลัพธ์แบบนี้ ซึ่งครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเหรียญเนี่ย เอ่อ โอกาสที่จะเกิดได้จากการโยนเนี่ยก็จะมีแค่สองแบบก็คือหัวกับก้อยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตัว H กับตัว T เป็นสัญลักษณ์แทนนะคะ H ก็คือหัว ส่วน T ก็คือก้อย ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราโยนครั้งแรกนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เหรียญออกหัว อ่ะ ครูเขียนไว้ก่อน เป็นเหรียญออกหัวแบบนี้ ครั้งที่สอง โอกาสที่จะเป็นไปได้ก็มีสองแบบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่หัวก็ก้อย อ่ะ และครั้งที่สามนะคะ ถ้าสมมติว่าครั้งที่สองออกหัว ครั้งที่สามก็เป็นไปได้อีกสองแบบเช่นกัน ไม่หัวก็ก้อยนะคะ ก็แตกออกไปแบบนี้ อ่ะ นะคะ อันนี้จากการโยนครั้งที่หนึ่งแล้วเหรียญออกหัว แต่ถ้าสมมุติว่าเราโยนครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ เหรียญออกก้อย อ่า เหรียญออกก้อยนะคะ เพราะฉะนั้นโยนครั้งที่สองก็มีโอกาสสองแบบเหมือนเดิมนะคะ ไม่หัว ก็ก้อยนะคะ ไม่หัวก็ก้อย ครั้งที่สามก็เช่นเดิมนะคะ ก็แตกออกมาจากครั้งที่สอง ไม่หัวก็ก้อยเหมือนเดิม อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราโยนทั้งหมดสามครั้งเนาะ ผลลัพธ์ที่จะเป็นไปได้ก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะค่อยๆเขียนนะคะ อ่ะ ผลลัพธ์แรกก็จะเป็นไล่มาตามกิ่งเลยนะคะ ก็จะเป็น หัว หัว แล้วก็หัว เราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆคู่อันดับนะคะ ในการนำเสนอเนาะ ผลลัพธ์ที่สองที่เป็นไปได้นะคะ ก็จะมีหัว หัว แล้วก็ก้อย โยนสามครั้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหัว ก้อย แล้วก็หัว แล้วก็จะมีหัว ก้อย แล้วก็ก้อย อ่ะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นก้อย หัว หัว แล้วก็จะมีก้อย หัว ก้อย แล้วก็จะเป็นก้อย หัว อ่ะ ขอโทษทีค่ะ เป็นก้อย ก้อยเนาะ แล้วก็หัว และสุดท้ายก็จะเป็นก้อย ก้อย แล้วก็ก้อยนะคะ แบบนี้ ซึ่งผลลัพธ์ทั้งหมดที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เอ่อ แปด กรณีด้วยกันนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มทั้งหมดนะคะ เราก็มาดูซิว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ เหรียญออกหัวสองครั้ง อ่ะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง เหรียญออกหัวสองครั้งนะคะ เราก็ไปพิจารณาจากผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มนะคะ ว่ามีกรณีไหนบ้างที่เหรียญออกหัวสองครั้ง ซึ่งที่นับได้ก็จะมีหัวหัวก้อยนะคะ หัวก้อยหัว ก้อยหัวหัว อ่ะ มีแค่สามกรณีด้วยกันนะคะ มีแค่สามรูปแบบดังนั้น เราก็จะเขียนว่า ผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ ก็มีสามแบบดังนี้นะคะ แบบแรกก็จะเป็น หัว หัวก้อย แบบที่สองก็จะเป็น หัว ก้อย หัว และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นก้อย หัว หัว เห็นไหมว่าผลลัพธ์ที่เราได้มาเนี่ยนะคะ ก็จะสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นก็คือแต่ละแบบเนี่ยจะออกหัวสองครั้งนะคะ อ่ะ มาดูเหตุการณ์ที่สองกันบ้างเนาะ เหตุการณ์ที่สองเขาบอกว่าเหรียญออกก้อยอย่างน้อยสองครั้ง คำว่าอย่างน้อยสองครั้ง นั่นหมายความว่าอาจจะมากกว่าสองครั้งก็ได้นะคะ เราก็ไปพิจารณาดูซิว่าอันไหนนะคะที่เหรียญออกก้อย สองถึงสาม ครั้งนะคะ เราก็ไปดูเหตุการณ์ที่สองเนาะ อ่ะ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์เหรียญออกก้อยอย่างน้อยสองครั้งนะคะ เราก็มาพิจารณาดูก็จะมีกรณีนี้นะคะ สีม่วงนะคะที่ครูติ๊กเอาไว้ มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ มีทั้งหมดสี่รูปแบบด้วยกันนะคะ เราก็เอามาเขียนเป็นคำตอบเป็นผลลัพธ์เนาะ อ่ะ อันแรกก็จะเป็นหัว ก้อย ก้อย แล้วก็ก้อย หัว ก้อย แล้วก็ก้อย ก้อย หัว และสุดท้ายก็จะเป็นก้อยหมดเลยนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะได้คำตอบนะคะ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจแล้วนะคะ โอเคเนาะ ตัวอย่างที่สองนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สองเป็นการสุ่มหยิบบัตรสองใบนะคะ จากกล่องที่มีบัตรหมายเลขหนึ่งถึงสี่อย่างละหนึ่งใบนะคะ ให้นักเรียนหาต่อไปนี้ข้อหนึ่ง ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ผลบวกของสองใบนะคะ เท่ากับห้าโดยสุ่มแบบพร้อมกันสองใบ อ่า สุ่มแบบพร้อมกันสองใบนะคะ ซึ่งมันมีวิธีการเขียนที่ค่อนข้างจะหลากหลายเนาะ เรามาดูนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องหาก่อนว่าผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยมีแบบไหนบ้าง ถ้าเป็นการทดลองสุ่มแบบพร้อมกันคือหยิบพร้อมกันสองใบเนี่ยเราจะไม่คำนึงถึงอันดับว่าอันไหนเป็นใบที่หนึ่ง อันไหนเป็นใบที่สอง ดังนั้นถ้ามันสลับที่กันอย่างเช่นเป็นใบที่หนึ่งกับใบที่สอง หรือจะเป็นใบที่สองแล้วค่อยใบที่หนึ่งแบบเนี้ยเราจะถือว่ามันเป็นกรณีเดียวกัน เป็นผลลัพธ์เดียวกันนะคะ วิธีการครูขออนุญาตใช้เป็นแบบโยงเส้นละกันเนาะ ก็จะมีบัตรใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่แบบนี้นะคะ เป็นบัตรสี่ใบแบบนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีการโยงเส้นจากใบที่หนึ่ง สามารถจับคู่กับใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ได้หมดเลยนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าการสุ่มแบบพร้อมกันเนี่ยนะคะ เราจะไม่ยึดอันดับ ดังนั้นเราจะไม่ลากเส้นจากสองแล้วไปหนึ่งแบบนี้อีกนะคะ เพราะว่าเรามีคู่อยู่แล้วก็คือหนึ่งไปสอง ดังนั้นเราก็จะจับคู่จากสองไปสาม แล้วก็สองไปสี่แบบนี้นะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นจาก สาม ไป สี่ อ่ะ เห็นไหม แบบนี้พอเราโยงเส้นปุ๊บ เราจะรู้เลยว่ามันไม่มีการซ้ำกันแบบสลับที่แล้วนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดเราก็เขียนก่อน อ่ะ ผลลัพธ์นะคะ ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็จะมี หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง กับ สาม หนึ่ง กับ สี่ สอง กับ สาม สอง กับ สี่ และสุดท้ายก็จะเป็น สาม กับ สี่ นะคะ เห็นไหมว่ามันจะไม่มีตัวไหนที่แบบว่าเป็นผลลัพธ์ที่สลับที่กันเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ยึดอันดับ ถ้าสมมุติเราจับขึ้นมาแล้วมันเป็นบัตรใบที่หนึ่งกับใบที่สอง หรือจะเป็นใบที่สองกับใบที่หนึ่งก็ได้ ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์เดียวกัน เพราะเราไม่รู้ว่าตอนที่เราสุ่มหยิบขึ้นมาเนี่ย เราหยิบใบไหนใบแรกหรือใบไหนใบที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันซ้ำกันหรือสลับที่กันก็ให้ถือว่าเป็นแค่กรณีเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า ทีนี้อันนี้เป็นการสุ่มแบบพร้อมกันผลลัพธ์ทั้งหมดก็เป็น หก แบบแบบนี้นะคะ แต่เหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ ก็คือผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ผลบวกของบัตรสองใบเท่ากับห้านะคะ อ่ะ เราก็จะเขียนว่า ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ อ่ะ ผลบวกของสองใบเท่ากับห้า เราก็ไปดูซิว่าอันไหนบ้างเนาะ ที่เห็นอยู่ก็จะมีหนึ่งกับสี่นะคะ สองกับสาม อ่ะ มีแค่สองกรณีนะคะ เราก็มาเขียนไว้เลย หนึ่ง สี่ แล้วก็ สอง สาม นะคะ มีแค่สองแบบแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าจบหนึ่งข้อ อ่ะ ต่อไปนะคะ ใช้โจทย์เดิมเลยคือการสุ่มหยิบบัตรสองใบจากกล่องที่มีบัตรหมายเลข หนึ่งถึงสี่ นะคะ แต่ว่าอันนี้ข้อสองนะคะ อ่ะ ข้อสอง ข้อสองเนี่ยจะเป็นการหาผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะ โดยที่ผลบวกของสองใบเท่ากับห้าเหมือนเดิม แต่วิธีการสุ่มจะเปลี่ยนไปนะคะ นั่นก็คือการสุ่มแบบไม่ใส่คืน คำว่าไม่ใส่คืนก็คืออันไหนที่เราหยิบออกมาแล้วเนี่ย เราจะไม่ใส่กลับคืนเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหยิบครั้งที่สองเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่มีบัตรที่เราหยิบได้ในครั้งแรกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องมาหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มก่อนที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งครูจะขออนุญาตใช้เป็นแบบ เอ่อ แผนภาพต้นไม้แล้วกันเนาะ ง่ายดี ก็จะเป็นการทดลองสุ่ม ครั้งหยิบครั้งที่หนึ่งนะคะ เป็นหยิบหนึ่งแล้วกันเนาะ กับหยิบสอง แล้วก็ผลลัพธ์ อ่ะ หยิบครั้งที่หนึ่งนะคะ โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยก็มีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เลย เพราะว่าบัตรมันยังอยู่ในกล่องครบใช่ไหม เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหยิบได้เนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งสี่แบบ เราก็อาจจะใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ทีนี้หยิบครั้งที่สองนะคะ ถ้าสมมุติว่าครั้งที่หนึ่งได้เลขหนึ่ง ครั้งที่สอง เลขหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ใส่คืนกลับเข้าไปในกล่อง เพราะฉะนั้นครั้งที่สองก็จะเหลือแค่ สอง สาม แล้วก็สี่ที่จะเป็นไปได้นะคะ เห็นไหม คือจะไม่มีหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราหยิบครั้งแรกได้บัตรใบที่สอง ดังนั้นครั้งที่สองเนี่ยโอกาสที่เราจะหยิบได้เนี่ยก็จะมีแค่หนึ่ง สาม แล้วก็สี่ เพราะว่านะคะ เพราะว่าบัตรใบที่สองที่เราหยิบออกมาได้ครั้งแรกเนี่ย เราไม่ได้เอาใส่คืนเข้าไปในกล่องนะคะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราหยิบได้ครั้งแรกได้บัตรใบที่สาม ดังนั้น อ่ะ ครั้งที่สองนะคะ โอกาสที่จะเป็นไปได้ก็จะมีแค่หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ เพราะบัตรใบที่สามเหมือนเดิมค่ะ เราไม่ได้เอาใส่เข้าไปในกล่อง และสุดท้ายนะคะ ถ้าเราหยิบได้บัตรใบที่สี่ ครั้งที่สองที่เราจะหยิบได้ก็จะมีโอกาสเป็นแค่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อ่ะ มาดูผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนาะ อันแรกก็จะเป็น หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสี่ สองกับหนึ่ง สองกับสาม สองกับสี่ สามกับหนึ่ง สามกับสอง สามกับสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น สี่ สาม อ่ะ แบบนี้นะคะ เราจะไม่มีโอกาสจับได้ สมมุติครั้งแรกจับได้บัตรใบที่หนึ่ง ครั้งที่สองจะไม่มีโอกาสจับได้บัตรใบที่หนึ่งอีกแล้ว เพราะว่าใบที่หนึ่งเราถูกหยิบออกมาแล้วนะคะ โอเค ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง กรณีด้วยกัน อ่า อันนี้คือผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มทั้งหมด แต่ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ อ่า ฝั่งนี้เนาะ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะ ที่ผลบวกของบัตรสองใบเท่ากับห้า เราก็ไปดูซิว่ามีกรณีไหนบ้างนะคะ อ่ะ ผลบวกเท่ากับห้า ก็จะมี หนึ่ง สี่ นะคะ สอง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง นะคะ มีทั้งหมดสี่กรณี เราก็เอามาเขียนไว้นะคะ หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สอง แล้วก็ สี่ หนึ่ง นะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ทั้งหมด สี่ แบบที่ตรงตามเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ อ่า อันนี้แบบไม่ใส่คืนนะ สุดท้ายค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายแน่นอนว่ามีแบบไม่ใส่คืนแล้วก็จะต้องมีแบบใส่คืนด้วยนะคะ ซึ่งแบบใส่คืนเนี่ยก็ขออนุญาตใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์มันก็จะต้องเยอะแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ เอ่อ ยังไม่ชำนาญนะคะ นักเรียนก็ใช้แผนภาพต้นไม้นะคะ ในการแจกแจงไปว่าหยิบครั้งที่หนึ่งได้บัตรใบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่คืนกลับเข้าไปในกล่อง เพราะฉะนั้นครั้งที่สองเนี่ยโอกาสที่จะหยิบได้ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เลย เพราะว่าเราเอาบัตรใส่คืนเข้าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชำนาญแล้วนะคะ สามารถเขียนผลลัพธ์ออกมาได้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นการจับคู่ระหว่าง หนึ่ง จับคู่กับ หนึ่ง ไปจนถึง หนึ่ง จับคู่กับ สี่ นะคะ แล้วก็ สอง จับคู่กับ หนึ่ง ไปจนถึง สอง จับคู่กับ สี่ ไล่ไปเรื่อยๆ จนครบ สี่ จับคู่กับ สี่ นะคะ อ่ะ เอ่อ เราก็จะมาเขียนผลลัพธ์เลยแล้วกันเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ นักเรียนก็ลองไปแจกแจงดูนะคะ ลองใช้แผนภาพต้นไม้ดูนะคะ ว่าผลลัพธ์จะได้เท่ากับครูหรือเปล่าเนาะ ครูก็จะเขียนผลลัพธ์เลย หนึ่ง หนึ่ง มี หนึ่ง กับ หนึ่ง ด้วย เพราะว่าถ้าครั้งแรกจับได้บัตรใบที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็มีโอกาสจับได้บัตรใบที่หนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราใส่คืนเข้าไปนะคะ อ่ะ แล้วก็อาจจะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ นะคะ อันนี้ หนึ่ง จับคู่กับทุกตัวครบแล้วนะคะ โอกาสที่จะเป็นไปได้ ต่อไปก็เป็น สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ นะคะ นักเรียนช่วยครูดูไปด้วยนะว่าถูกหรือเปล่านะคะ สุดท้ายก็จะเป็น สี่ กับ หนึ่ง สี่ กับ สอง สี่ กับ สาม และ สี่ กับ สี่ เห็นไหม คือการที่เราสุ่มแบบที่ใส่คืนเนี่ย หมายความว่ามันจะต้องจับคู่ครบทุกตัวนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่ามันอาจจะมีการสลับที่กันอย่างเช่น วงนี้นะคะกับอันนี้ หนึ่ง กับ สอง แล้วก็ สอง กับ หนึ่ง เอ๊ะ ทำไมมันไม่ถือว่าเป็นกรณีเดียวกันนะคะ มีใครตอบได้บ้างไหม อ่ะ ที่มันไม่ถือว่าเป็นรูปแบบเดียวกัน เพราะว่าการสุ่มแบบใส่คืนหรือไม่ใส่คืนก็ตามเนี่ยนะคะ เราจะยึดถืออันดับการจับเป็นหลัก นั่นก็หมายความว่าถ้าวงสีม่วงวงแรกเนี่ย ครั้งแรกเราสุ่มได้บัตรใบ ใบที่หนึ่ง นะคะ อ่ะ สีนี้ แต่ วงสีม่วงวงที่สอง ครั้งแรกเราสุ่มได้บัตรใบที่สอง นะคะ อ่ะ หรือ วงสีม่วงใบวงที่หนึ่งนะคะ การสุ่มหยิบครั้งที่สองเราได้บัตรใบที่สอง แต่วงสีม่วงวงที่สอง การสุ่มครั้งที่สองเราได้บัตรใบที่หนึ่งแบบเนี้ย ถือว่ามันเป็นการสุ่มมีการมีความแตกต่างระหว่างครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง ดังนั้น มันสลับที่กันได้นะคะ ถือว่าลำดับการจับเนี่ยไม่เหมือนกัน เราก็จะถือว่า มันเป็นคนละกรณีกันนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ เขียนไว้ก่อน ผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ เหตุการณ์ที่ผลรวมของบัตรสองใบเท่ากับหกค่ะ เราก็ไปดูซิอันไหนผลลัพธ์ของเหตุการณ์เท่ากับ สอง ผลบวกของสองใบนะคะ เท่ากับหกเนาะ อ่ะ เริ่มสอนไปนานก็จะเริ่มเบลอแล้วนะคะตอนนี้ อ่า มาดูเลย เราก็จะติ๊กเอาไว้นะคะ ที่บวกกันแล้วได้หกเนาะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย สองสี่นะคะ มีสองสี่ มีสามสาม มีสี่สองนะคะ น่าจะหมดแล้วเนาะ อ่ะ โอเค ก็จะมีทั้งหมดสามกรณีด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาผลลัพธ์มาเขียนก็จะเป็น สองบวกสี่นะคะ สาม สาม และสุดท้ายก็จะเป็น สี่ สอง อ่ะ ผลลัพธ์ก็จะมีทั้งหมดสี่แบบนะคะ ที่เป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ ก็จบเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ทวนอีกรอบนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าให้หาผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มทั้งหมดก่อน อ่ะ หาผลลัพธ์ทั้งหมดเสร็จปุ๊บเราค่อยมาพิจารณาว่าผลลัพธ์ กรณีไหนบ้างนะคะ ที่มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เราสนใจ แล้วก็เอามาเขียนให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่า จบ นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาให้การทดลองสุ่มเป็นแบบไหน เพราะมันมีทั้งสามแบบเนาะ มีการสุ่มหยิบแบบพร้อมกัน ถ้าพร้อมกันเนี่ย ถ้ามันสลับที่กันเราจะถือว่าเป็นกรณีเดียวนะคะ เพราะเราหยิบพร้อมกันเราไม่รู้ว่าอันไหนใบแรกอันไหนใบสอง แต่ถ้าเกิดเป็นการหยิบแบบไม่ใส่คืนนะคะ หรือว่าใส่คืนเนี่ย ถ้ามันมีการสลับที่กันแบบนี้นะคะ เราจะถือว่ามันเป็นคนละกรณีกัน เพราะว่ามันมีความแตกต่างตรงที่ว่าเราหยิบครั้งที่หนึ่งกับหยิบครั้งที่สอง เรารู้ว่าอันไหนเป็นใบที่หนึ่ง อันไหนเป็นใบที่สองนะคะ ดังนั้นก็จะถือว่ามันมีลำดับการหยิบเนาะ อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจฟังจนจบนะคะ ก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนานพอสมควรเนาะ โอเคสำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ